นี้นะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอาการปวดแขนสำหรับใครที่ใช้งานแขนเยอะๆ หรือว่าจับโทรศัพท์เยอะ มีปัญหาในเรื่องของการปวดแขนใช้ข้อมือข้อศอกเยอะนะคะ วันนี้เราก็มาดูแลด้วยตัวเองง่ายๆนะคะสำหรับอุปกรณ์เลยหนึ่งค่ะ ไม้กัวซานะคะ ใครที่มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเนาะบางคนก็จะมีแบบเป็นหยกนะคะ บางคนก็จะมีเป็นไม้ แต่ว่าถ้าเป็นไม้อะน้ำหนักมันจะเบาไปนิดนึงนะคะสำหรับของหมอหมอจะใช้แบบทองเหลืองนะ ทองเหลืองเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์กัวซานะคะ เราสามารถใช้ฝายาหม่องฝายาดมที่เป็นฝาเหล็กแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ก่อนใช้นะคะ ให้ดูนิดนึงว่าตรงฝามีรอยบิ่นไหม หรือว่ามีรอยแตกตรงไหนหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราขูดไปเนี่ยอาจจะบาดผิวได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปค่ะจะเป็นน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ตรงที่เราปวดเนาะ สมมติว่าหมอปวดตรงนี้นะคะ ก็จะใส่ประมาณช่วงนี้ค่ะ ใส่เยอะๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น แล้วก็มีความลื่นของน้ำมันนิดนึงนะ ใครจะใช้ยาหม่องหรือว่าน้ำมันไพลอะไรอย่างก็ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็จับอุปกรณ์กัวซาค่ะ ขูดไปที่ปลายนิ้วมือเลยนะคะ ประมาณ สิบถึงสามสิบ ครั้งค่ะ ขูดขึ้นเลยนะคะ ไปที่ตรงปลายนิ้วมือ ถ้าใครอยู่ท่านั่งก็จะเป็นขูดประมาณนี้นะคะ เนาะ แต่ว่าของหมอจะทำให้ดูนะคะ ก็จะขูดขึ้นมาแบบนี้ ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ให้ความเร็วสม่ำเสมอกันนะคะ ไม่ช้าเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปค่ะ การลงน้ำหนักก็แบบพอดีนะคะ ไม่ต้องให้เจ็บมากเพื่อที่จะให้แดงออกมาเนาะ เพราะว่าถ้าบางคนที่มีปวดมากๆค่ะ ขูดนิดเดียวก็แดงขึ้นแล้วนะคะ สำหรับใครที่รู้ว่าตรงนี้เป็นก้อนนะคะ อาจจะขูดสั้นเพื่อเค้นนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เนี่ยค่ะ มันก็จะแดงขึ้นมาแบบมือหมอเลย <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สิบถึงสามสิบ ครั้ง พอเสร็จด้านนี้แล้วนะคะ เราสามารถทำด้านในแขนช่วงนี้ได้ค่ะ ช่วงข้อพับนะคะ ข้อพับแขนก็ขูดลงไปเลยค่ะ ขูดไปประมาณนี้นะคะ ไปที่ปลายนิ้วมือของเราเลย สิบถึงสามสิบ ครั้งเหมือนกันค่ะ <laughs> ของหมอแดงมากเลยอะ ใช้งานมือเยอะนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ถ้าครบแล้วนะ เราสามารถมาเน้นตรงข้อมือก็ได้สำหรับคนที่ปวดข้อมือนะคะเน้นตรงด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ ก็ขูดขึ้นไปเลย ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ขูดไปแล้วขูดกลับนะ ให้ขูดไปทางเดียวนะคะ แบบนี้ แต่ที่เห็นหมอทำอย่างเงี้ย คือตอนกลับอะหมอไม่ได้ใช้น้ำหนักมือนะ <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาไล่ที่ปลายนิ้วต่อเลยค่ะ ประมาณช่วงนี้เนาะ ไล่ไปที่ปลายนิ้วมือเลยนะคะ สิบถึงสามสิบ ครั้งเหมือนกันค่ะ เอาไปให้ครบทุกห้านิ้วนะคะ ในช่วงของข้อต่อค่ะ เราสามารถขูดเล็กๆแบบนี้ได้นะคะ ค่อยๆไปทีละข้อ บางคนนิ้วล็อกหรือว่าปวดนิ้วอะค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยคลายพังผืดได้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้หายขาดซะทีเดียว แต่ก็ช่วยบำบัดให้อาการเราเบาลงได้นะคะ สิบถึงสามสิบ ครั้งค่ะ ตรงด้านข้างอย่างนี้เราก็ขูดได้นะ หรือว่าด้านข้างแบบนี้นะคะ ช่วยคลายพังผืดที่นิ้วมือทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นเนาะ แล้วก็เราก็ลองมากำดูนะคะ มือเราจะรู้สึกว่ามันเบาขึ้น อันนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ก็คือวันละครั้งหรือว่าสองครั้งก็ได้ หรือใครที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ไม่มีอะไรทำไปด้วยนะคะ ก็เอาไม้กัวซาเนี่ยมาขูดคลายกล้ามเนื้อไปด้วยได้เนาะ เพราะว่าเขาช่วยกระตุ้นเลือดลมให้หมุนเวียนดีขึ้นนะคะ แล้วก็สุขภาพเราก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ